ครับก็สวัสดีครับนี่พบกับนนท์เมืองชลครับวันนี้จะมาไล่ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เป็นพิมพ์ของลุงพุฒนะครับ เป็น สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นของ องค์ของเซียนนะครับของเซียนใหญ่นะครับ อันนี้ครับของลุงพุฒนะครับ ครับวิธีดูนะครับ หนึ่งนะครับดูซุ้มนะครับ ขอบซุ้มนะครับหรือขอบกระจกนะครับ ขอบซุ้มจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วหักช่วงนี้หักเป็นสองท่อนนะครับ ขึ้นมาฝั่งนี้ ขึ้นมาฝั่งนี้แล้วหัก มาตรงนี้นะครับ แล้วก็โค้ง แล้วก็ตกขอบนะครับฝั่งนี้จะหายอันนี้เป็น เส้นขอบบังคับพิมพ์นะครับ นะครับตรงหนึ่งนะครับ เส้นซุ้ม สองก็จะเป็นใน นี่ครับที่ว่า ซุ้ม ขึ้นมาแล้วหักตรงนี้นะครับแล้วก็หักเป็นสองท่อนนะครับ หักแล้วก็โค้งม้วนตรงนี้จะตั้งฉากนะครับ หักโค้งม้วนแล้วก็มาตกขอบฝั่งนี้ฝั่งนี้ หายนะครับ จะชิดขอบแต่อันนี้จะเป็น เส้นบังคับพิมพ์นะครับฝั่งนี้ นะครับ สามก็ดูเกตครับจะเป็นเกตทะลุซุ้มนะครับวงนี้ เป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้ม ครับทะลุซุ้มกระจก ครับ แล้วก็พระพักตร์นี่จะเป็นสี่เหลี่ยมผลมะตูมนะครับ อันนี้เป็นองค์ของเซียนนะครับ สี่เหลี่ยมผลมะตูมข้างจะแหลมๆนะครับ แล้วก็ ห้านี่จะเป็นเส้นลำคอนะครับ จะมีเส้นลำคอเล็กๆฝั่งนี้ นะครับ หกก็จะเป็น บางองค์ก็จะเป็นบล็อกขุนศรีนี่จะมีติ่งนะครับหรือเป็นหูครับหลังติด แต่ไม่ใช่เป็นหูเหมือนเกศชโยนะครับจะเป็นติ่งเล็กๆตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็เจ็ดนี้ก็จะเป็นใน หัวไหล่นะครับหัวไหล่ฝั่งซ้ายของพระหรือขวามือนะครับ จะบางกว่าฝั่งขวานะครับฝั่งขวาจะหนา ฝั่งขวาจะหนาและใหญ่ ฝั่งนี้จะเล็กและบางนะครับแล้วจะมีเล็ก ลงมานะครับและซอกแขนฝั่งนี้จะกว้างนะครับจะลึกและกว้างกว่า ฝั่งขวามือของพระหรือว่าซ้ายมือของเรานะครับ ครับเราจะมีความลึกนะครับ ก้าวนี้แขนตรงนี้จะเล็กนะครับ ครับ แขนฝั่งซ้ายจะเล็กกว่าฝั่งขวานะครับฝั่งขวาจะมีความใหญ่ ฝั่งซ้ายนี่จะมีความเรียวเล็กกว่านะครับ ตรงนี้ ครับ การวางแขนนะครับ การวางแขนนี่จะ ไม่ จะเป็นนะครับ การวางแขนจะเป็น วงกลมนะครับ ของพิมพ์ลุงพุฒนี่จะเป็นการวางแขน เป็นความวงกลมนะครับ ไม่เหมือนคนสีนะครับของสี คนสีนี่ฝั่งนี้จะไม่กลมนะครับจะบีบเข้านะครับฝั่งนี้จะมีความกว้างกว่านะครับ โค้งแล้วก็เว้านะครับ แล้วก็หน้าอกนี่จะเว้านะครับมีการเว้าตรงนี้ แล้วในกลางจะเป็นร่อง ครับ กลางนี่จะเป็นร่อง10ฐาน ชั้นที่1นะครับหรือว่า นับจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ครับจะมีความอวบอูมนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเหมือนวงรีนะครับ เป็นเหมือนวงรี11นี้ฐานฝั่งนี้นะครับชั้นที่2จะมีแหลมคมนะครับเป็นฐาน สิงห์นะครับโต๊ะหมู่บูชาคล้ายๆฐานโต๊ะหมู่บูชานะครับ ก็จะเป็นเหมือนหัวเรือนะครับตรงนี้ ก็จะมีนูนและคมแหลมนะครับเหมือนหมอนขวานนะครับฝั่ง ชั้นที่2 12ก็จะเป็นฐานชั้นที่3นะครับ จะเป็นฐานที่ใหญ่สุดนะครับ และจะมีความเว้านะครับ ตรงกลางจะเป็นร่องนะครับ แต่ไม่เป็นเหมือนบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมนี้จะเป็น ร่องตรงกลางแล้ววิ่งคู่นะครับแต่นี้จะเป็นความเว้า ลึกลงไปตรงกลางนะครับ 13ก็ เส้นซุ้ม ฝั่งนี้จะไม่ตรงไปอย่างนี้นะครับจะมีการเทลงมา ฝั่งซ้าย ของพระ ครับจะเทราดลงมาฝั่งนี้ นะครับลงมาฝั่งนี้ นะครับ นี่เป็นองค์ของเซียนนะครับ ลงมา อันนี้ก็จะเป็น องค์ของผมนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นพิมพ์หลวงพุฒ เป็นเอามาเทียบนะครับ นะครับเป็นสี นี่ครับที่หนึ่งก็จะเป็นเส้นซุ้ม ขึ้นมาหักฝั่งนี้แล้วก็วิ่งฝั่งนี้นะครับ วิ่งฝั่งนี้แล้วก็โค้ง แล้วก็ชิดขอบฝั่งนี้ นะครับ นะครับสองก็จะตัดชิดขอบ สามนี่ก็จะเกตเป็นเกตทะลุซุ้มขึ้นด้านบน นะครับเกตทะลุซุ้มด้านบน สีนี้จะเป็นเนี่ยครับพระพักตร์นี่จะเป็นสี่เหลี่ยมครับคล้ายสี่เหลี่ยมลูกเต๋า ครับแล้วก็มีเส้นลำคอนะครับแขน วงแขนจะกว้าง กว้างฝั่งนี้จะลึก กว้างกว่าฝั่งนี้นะครับถ้ายกสูงกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้จะมีความตื้นกว่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะลึกกว่านะครับซ้ายมือขององค์พระ ลึกกว่าขวานะครับ ครับ แล้วเส้นมือนะครับ ฝั่งไหล่ฝั่งนี้จะ บางกว่านะครับจะเป็นไหล่ปาดนะครับจะเล็กกว่าฝั่งขวา ฝั่งขวาจะใหญ่กว่านะครับ นี่ครับแล้วศอกแปดนี้ก็จะลึก แขนก็จะเล็กเรียวเล็กนะฝั่งซ้ายองค์พระ10ก็นะครับเป็นอวบอูมนะครับฝั่งนี้ ฐานชั้นที่หนึ่งนี่จะอวบอูมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนฐานสิงห์โต๊ะหมู่บูชานะครับ นี่ก็จะเป็นสิงห์เหมือนหัวเรือนะครับจะมีความโค้งนะครับ จะมีความแหลม เหมือนหมอนขวานนะครับขึ้นมาจะไม่ตรงเสมอกันนะครับ เป็นเหมือน หมอนขวานนะครับ แล้วก็12ก็จะเป็นฐานนะครับ แล้วก็จะมีความเว้าอยู่ตรงกลางนะครับเป็นร่อง ตรงกลางนะครับ แล้วจะมีเส้น นี่ครับตัด ลงมาฝั่งนี้ ครับ แล้วก็เป็นอันนี้คราบสีดำๆนี่จะเป็นคราบลักนะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ที่ลงรักไว้นะครับ ครับมันจะมีลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับนี่ครับคราบฝ้าสีขาวนะครับ คราบฝ้าสีขาวขององค์พระ อันนี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นลงพุทธเหมือนกันนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ของหลวงพุฒนะครับนะครับจะเป็นการลงรักปิดทองนะครับ ครับรักสีดำๆนะครับอันนี้จะเป็นเปลวทอง ให้เห็นนะครับ นะครับ เส้นซุ้ม หักสองท่อน ฝั่งนี้นะครับฝั่งขวาขององค์พระ แล้ววิ่งตกขอบฝั่งนี้ นี่นะครับ ที่สอง เนี่ยตกขอบฝั่งนี้ สามก็เกตก็จะเป็นทะลุซุ้มนะครับ นะครับ เกตก็จะเป็นเกตทะลุซุ้มเป็นพิมพ์ใหญ่ ที่ก็นะครับประพักก็จะเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า คล้ายๆสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ ข้างจะแหลมๆก็จะเป็นเส้นลำคอนะครับ นะครับแขนฝั่งนี้จะ ซ้ายนี่จะเล็กกว่าฝั่งขวานะครับจะมีความเรียวเล็ก แล้วก็แขนฝั่งซ้ายนี่ จะเล็กกว่าฝั่งขวานะครับ ขวามือ ขวาของพระซ้ายมือของเรานะครับ ฝั่งซ้ายจะมีการตัดเหล็กแล้วก็ซอกแขนจะลึกกว่าฝั่งขวานะครับ ซ้ายจะลึกกว่าขวา และมีความเว้าโค้งเหมือนวงกลมนะครับ ตรงนี้จะมีความเว้านะครับ ตรงอกนะครับจะมีความเว้า ถ้าเป็นคุณสีจะเป็นตันนะครับ ตรงนี้จะตัน นี่เป็นลุงพุฒจะมีความเว้านะครับ ตรงกลางตรงนี้จะเป็นร่อง นี้จะเป็นเส้นที่อวบอูมนะครับ แล้วก็11ฐานที่2นะครับ จะเป็นเหมือนหมอนขวานนะครับ เป็นแท่งคมๆนะครับ จะไม่เสมอนะครับ จะแหลมๆขึ้น ครับฐานสิงห์โต๊ะหมู่บูชานะครับ ฐานเรือ นะครับ2จะเป็นร่อง นะครับ ฝั่งนี้จะเทครับ ฝั่งขวานี่จะเทมาซ้ายนะครับ ฝั่งนี้จะยกสูงกว่าแล้วก็เทเอียงลงมานี้ครับ เส้นนี้นะครับ ทำเส้นที่เขาดูกันนะครับ แล้วก็ นะครับ เป็นพิมพ์ของหลวงพุฒนะครับ อันนี้เป็นองค์ อันนี้นะครับที่ว่าเทียบ เป็นของหลวงพุฒ นะครับ นี่ครับพิมพ์นี่เป๊ะครับ และเนื้อความเก่านะครับ การยุบ การย่น การปีก การแยก การหดเหี่ยวนะครับ ซุ้มนี่จะม้วนนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ ซุ้มฝั่งนี้จะม้วนลึกนะครับ นี่ครับ ซุ้มฝั่งนี้จะม้วนเข้าข้างในครับ นะครับ แขนจะม้วน นะครับ การดูพิมพ์นะครับ นี่ครับเส้น จะวิ่งมาฝั่งนี้ ตรงนี้จะหักเป็นหนึ่งท่อน แล้วก็มาหักตรงนี้เป็นสองนะหักสองขยักนะครับ ขึ้นมาฝั่งนี้แล้วหัก แล้วก็โค้ง แล้วก็ตกขอบ ฝั่งซ้ายของพระทุกองค์นะครับ จะมีเส้นบังคับพิมพ์ แล้วก็เกศนี่ทะลุซุ้มนะครับ จะมีตรงแล้วก็ทะลุซุ้ม แล้วก็พระพักตร์นี่เป็น นี่ครับสี่เหลี่ยมลูกเต๋า มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าเป็น องค์คนสีจะเป็น ผลมะตูมนะครับ แต่หลวงพุฒนี่จะเป็นพระพักตร์สี่เหลี่ยม นะครับ เป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ นะครับ เส้นคอ แล้วก็หน้าอกนี่จะมีความเว้านะครับคนสีจะตันนะครับ กลางจะเป็นร่องนะครับแล้ววงแขนนี่จะกลม จะโค้งกลมนะครับการวางแขนจะกลม ไหล่จะเล็กนะครับ แล้วก็องค์นี้จะเป็นองค์ที่ลงรักปิดทองนะครับแล้วก็มีรักน้ำเกลี้ยงครับสีขาวนะครับ ขาวตรงตามซอกแขนตามข้างบนนะครับเป็นฝ้าขาวๆนะครับ เป็นคราบปูนแคลไซต์ นะครับ ครับแล้วส่องดูเนื้อหานะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ เนื้อนี่จัดมากครับ นะครับ นะครับ คราบฝ้าปูนนะครับแล้วก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นคราบฝ้าปูนแล้วก็นี้จะเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยด้วยนะ ปูนเปลือกหอยผสมผงพุทธคุณนะครับผงช็อกต่างๆนะครับ นะครับพระพักตร์ สี่เหลี่ยมลูกเต๋า นะครับเกศทะลุซุ้ม ทะลุออกไปข้างนอกนะครับ สี่เหลี่ยมลูกเต๋า นะครับ แขนนี่จะเป็นวงกว้างเป็นวงรีนะครับหน้าอกนี่จะมีความเว้า กลางนี่จะเป็นร่องนะครับ นะครับฝั่งซ้ายนี่จะลึกนะครับมีความลึกกว่าฝั่งขวา ครับแขนจะเรียวเล็ก นะครับแล้วก็ฐาน นะครับฐานนี่เหมือนหมอนขวานนะครับเป็นคมๆแท่งคมๆขึ้นมานะครับ จะไม่เสมอเรียบหรือเท่ากันนะครับเป็นเหมือนหมอนขวาน ฐานสิงห์ครับ ชั้นที่สองนะครับ จะเป็นเหมือนคล้ายหัวเรือ ชั้นที่สามนี่จะมีการเว้าครับตรงกลาง ความเว้า แล้วก็ตัด นะครับ แล้วก็เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ ครับแคลไซต์นะครับคราบปูน เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เส้นซุ้มนี่หดตัวนะครับธรรมชาติ แล้วก็ดำๆนี่จะเป็นคราบหลักนะครับดูคราบหลัก นะครับ การสึก อันนี้ดูด้านข้างนะครับ ลงหลักปิดทอง นะครับ จะเป็นธรรมชาติที่มีการยุบย่นการหดเหี่ยวแห้ง นี่ครับหลักนี่จับแน่นนะครับ หลักแน่น นี่จะเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับมีความแกร่งและนุ่ม ครับ ครับการหดเหี่ยวแห้ง นอนด้นปูไต่นะครับหลังเอกลักษณ์ของวัดระฆัง นะครับ นี่จะเป็นมันวาวนี่ก็จะเป็นสะเก็ดปูนเปลือกหอยนะครับ ส่วนผสมวัดสมเด็จนี่จะต้องเป็นปูนเปลือกหอยจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับสะเก็ดมันวาวนะครับ จะมีคราบหลักนะครับ นี่ครับเนื้อ ครับตรงนี้ นะครับ เนื้อหาในจัดจ้านนะครับ นี่ครับ คราบฝ้าปูน นี่ครับ ปูนเปลือกหอยนะครับ ที่การยุบย่น หดเหี่ยวแห้งนะครับแล้วก็พื้นนี่ หดเหี่ยวแห้งไปเลยนะครับ ในการยุบการม้วนของซุ้ม ครับวันนี้ก็จะเป็น ผง ผสมปูนเปลือกหอยนะครับมีความนุ่มนะครับ มีความนุ่ม นี่จะมันวาวนะครับ นะครับ คราบลักนี้จับแน่นผลึกเป็นผลึกเลยนะครับ มีแค่คราบแคลไซต์ ขึ้นนะครับนี่ครับปูนเปลือกหอย นะครับความนุ่มนี่ครับการปีการหดเหี่ยวแห้งนะครับ จะมีความแห้งและนุ่ม นะครับและฉ่ำนะครับฉ่ำแบบน้ำมันตังอิวแคลไซต์ ขึ้นนะครับ ตามอายุนะครับ พิมพ์ลุงพุฒ นี่ก็จะเป็นองค์ของเซียนนะครับ ที่ผมเอาไว้ดูตามอันนี้ แล้วก็เป็นของ ดูเนื้อหานะครับเนี่ยครับ ด้านข้างนี้วัดระฆัง จะมีการปิ แยก ทุกองค์นะครับ ด้านข้างเป็นการกระเทาะ นี่ครับ นี่ครับการกระเทาะ ตรงนี้นะครับด้านข้าง และด้านหลังนี้จะเป็นการยุบย่นหดเหี่ยวแห้ง และจะเป็นหนอนด้นปูไต่นะครับที่เซียนเขาเรียก นี่ครับ รอยหนอนด้นปูไต่นะครับ จะมีหลังเรียบแล้วก็หลังกลับมากนะครับ หลังกระดานนะครับ แล้วจะมีนอนเป็นลายนอนด้นนะครับนอนด้นปูไต่ นี่ครับพิมพ์นี่เป๊ะเลยนะครับ เนื้อนี่ก็ เก่านะครับ นี่ครับเนื้อจัดนะครับ เก่านะครับมีความนุ่ม นี่ครับความแกร่งนะครับ มีคราบปูนคราบฟ้านะครับ นี่ครับ ซุ้มนี่ม้วนเข้าไปข้างในครับ ซุ้มนี่เขาจะหดนะครับเวลาพระเป็นร้อยปีนี้ซุ้มเขาจะผ่านเวลาเป็นร้อยเขาจะม้วนตัวครับขมวดเข้าไปข้างในครับน้ำ ลึกม้วนเข้าไปนะครับซอกแขนเหมือนกันครับเนี่ย ส่วนที่ ตรงในส่วนที่เป็นนูนเขาก็จะนูนขึ้นนะครับ ส่วนที่ต่ำเขาก็จะยุบหายลงไปนะครับ นี่ครับ ปูนนะครับ นะครับ นี่ครับเป็นองค์ที่ผมใช้อยู่นะครับตรงนี้ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ